วงสาวน้อยเพชรบ้านแพง สาวน้อยเดอะซีรีส์ EP3 หลงรักมีหมู่ เราจะมาดูกันว่าพี่น้อง FC ทั้งหลายพูดถึงว่าอย่างไรบ้าง โดยเริ่มต้นที่ท่านแรกกล่าวว่า เรื่องที่ 3 แล้วสาวน้อยเดอะซีรีส์ที่ผมได้กำกับการแสดงฝากติดตาม เป็นกำลังใจ ให้ทีมงานนักแสดงสาวน้อยนำเด้อครับน้อมรับทุกคำติชมครับ สุดยอด มันสั้นเกินไปครับ 25 นาทีขึ้นไปดีที่สุด คอมเมนต์ที่ 2 กล่าวว่า ตอนตบมุกยังไม่ค่อยหาเท่าไหร่แต่เนื้อหาทั้งหมด โดยรวมดีมาก อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงจากอำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรี คอมเมนต์ที่ 3 กล่าวว่า 555 เจอฟักโตนใหญ่ของอ้ายโตแล้ว ก็เลยลืมขี้ไก่เดือนน้อยไอโก้ 555 สนุกมากๆครับ คอมเมนต์ที่ 4 กล่าวว่า มันสั้นเกินกับ 30 นาทีกำลังพอดีครับ เวลาไล่ๆกันค่ะกับ EP 1 EP 2 ปกติหนังสั้น ก็ไม่เกิน 15 นาทีค่ะถ้ายาวกว่านี้มันจะยืดเยื้อไป ขอบคุณสำหรับคำติชมนะคะ คอมเมนต์ที่ 5 กล่าวว่า โอ้ยเยยยเนาะน้องออมแอมโดนบักโตนอเล่นซะแล้ว ว่า 555 ชอบชอบหัวทั้งเรื่องเลย คอมเมนต์ที่ 6 กล่าวว่า ดูสาวน้อยเดอะซีรีส์ตลกเฮฮาคลายเครียดนักสะดุดสะดุงทุนมาก ด้วยฝีมือ อยากให้บอสโจสร้างสรรค์ผลงานแบบนี้ไปเรื่อยๆชอบมากครับ คอมเมนต์ที่ถัดไปกล่าวว่า เสียนแจ้งเกิดกลายเป็นดาราดังไปแล้วคือคักเล่นจากส่วนลึกเล่นจากตัวตน 555 คอมเมนต์ที่ถัดไปกล่าวว่า ถ้าฮักแพงได้เล่นเป็นน้องออมแอมน้องจะตีบทแตก ยอดวิวจะหลายเด้อ ชนกลุ่มน้อยสายมโนก็มา คอมเมนต์ที่ถัดไปกล่าวว่า ม่วนม่วนครับสนุกสนุกเวลาขนาดนี้กำลังพอดีไม่ยาวมาก ไป FC ติดตามตลอดกำลังสนุกวิวธรรมชาติ สวยงาม คอมเมนต์ที่ถัดไปกล่าวว่า บอสต่อไปขอสัก 30 นาทีเด้อจ้ากำลังม่วนจบแล้ว ถ้ามีโอกาสโปรเจกต์หน้านะคะขอบคุณสำหรับคำติชม คอมเมนต์ที่ถัดไปกล่าวว่า ส่วนมากจะเล่นคล้ายกับที่เขาเคยเล่นไปก่อนแล้ว ครับต้องเปลี่ยนเนื้อเรื่องครับคิดขึ้นมาใหม่ มีความคล้ายแต่ก็มีการประยุกต์ไม่จำเจมีความแปลกแตกต่างออกไปของการแสดงมุกตลกคาแรคเตอร์ของตัวละคร เพื่อให้เกิดความบันเทิงค่ะ คอมเมนต์ที่ถัดไปกล่าวว่า อายโตนเจ้านี้ร้ายแบบนิ่งๆระวังเจบี เด้อ คอยค่ะเจ้าบทหน้ารอดโดนเต็มๆแน่นอนเลย คอมเมนต์ที่ถัดไปกล่าวว่า เซียนรับบทบักโตนเล่นได้แบบสมบทบาทไม่ต้องซ้อมเลยระวังซอบีเดอร์ คอมเมนต์ที่ถัดไปกล่าวว่า ขอเสนอแนะอีกนิดยังบ่ทันเป็นธรรมชาติปานใดแต่ถือว่าการแสดงครั้งแรกเริ่มดีขึ้นจ้า คอมเมนต์ที่ถัดไปกล่าวว่า มาแล้วแล้วเบิ่งไปสองรอบติด เดี๋ยวว่างงานมาเบิ่งอีกรอบ จากคนกรุงเทพมักหมอลำ คอมเมนต์ที่ถัดไปกล่าวว่า สุดยอดผู้กำกับม่วนม่วนม่วนรวยรวยแสนล้านไปกับพ่อโจหลาน้อยอุ๋งอิ๋งครับปมมมม คอมเมนต์ที่ถัดไปกล่าวว่า แสดงดีอยู่ทุกคนอยากให้แสดงเอาเรื่องจริงมาแสดงสิ่งดีๆช่วยเหลือผู้ถูกน้ำท่วม คอมเมนต์ที่ถัดไปกล่าวว่า สุดยอดผู้กำกับขยอดเยี่ยมนักแสดงกัดแสดงดีขอบคุณหลับๆครับฝากเป็นกำลังใจให้กันต่อไปเด้อครับ คอมเมนต์ที่ถัดไปกล่าวว่า แสดงการเก่งทั้งนั้นเลยนะครับสุดยอดกันนะครับบอสโจชอนุชเสยนนเจบีน้องออมแอมพ่อการชัยที่สุดสายใหญ่ๆเวอร์สาวน้อยเพชรบ้านแพงสาวน้อยลำเพลินโชว์ คอมเมนต์ที่ถัดไปกล่าวว่า จากนักแสดงที่เห็นแต่เงาในกระจกรถมามือนี้บักโต้นได้เป็นพระเอกแล้ว คอมเมนต์ที่ถัดไปกล่าวว่า สุดยอดเลยครับทำไปเรื่อยๆๆถูกทางแล้วดูแต่ไทยบ้านเดอะซีรีส์ได้มาดูสาวน้อยเดอะซีรีส์สูสีเลยแต่สั้นไปหน่อยครับ คอมเมนต์ที่ถัดไปกล่าวว่า น่ารักมากจ้าดูสนุกเพลินตาสุดยอดครับบอลนักแสดงคุณภาพเยี่ยม 555 คอมเมนต์ที่ถัดไปกล่าวว่า ตีมองเดียวครับฉากเสียนกับนางเอกอาอโบน่าใช้คำว่า มีแหงดอก มัน18คักโพดน่าจะใช้คำว่าเข่าท่าบ่อดีบ่อเด็ดบ่อแจวบ่อคักโบหลายคำครับที่ใช้แทนกันได้ แค่ความคิดเห็นครับ คอมเมนต์ที่ถัดไปกล่าวว่า อ๋อมแอมแสดงดีสุปปะอีกเข้าท่าใช้ใดๆแต่ขอนิดนึง นึ่งบอสเท่าเกินไปขอธรรมชาติกล่าวนี้แน่สั้นโฟร์บอสโจ คอมเมนต์ที่ถัดไปกล่าวว่า ดีแล้วครับแต่อยากให้ตัดต่อเชื่อมคำเว้ากันกว่านี่ มันยังเป็นเทคพลาดอยู่ครับเห็นได้ชัด คอมเมนต์ที่ถัดไปกล่าวว่า 5555555 อยากหัวเสียนได้ตอกว่าซานนท์ คอมเมนต์ที่ถัดไปกล่าวว่า เบิ่งแล้วเด้อม่วนหลายๆแต่ว่าสั้นไปหน่อย ลงให้ยาวๆกว่านี้จักหน่อยแน่ ให้กำลังนักแสดงทุกๆคนเด้อแสดงดีทุกๆคนเด้อ คอมเมนต์ที่ถัดไปกล่าวว่า รอบนี้เสียนได้แสดงตามบทบาทสุดยอดเลยการแสดงของเสียนกับป๋อมแปมสุดยอดจ้า คอมเมนต์ที่ถัดไปกล่าวว่า หัวจนแขวแห่งมวลคักแสดงดีทุกคน โดยเฉพาะบักโตนสุดยอดเลย คอมเมนต์ที่ถัดไปกล่าวว่า EP 3 บักโตนมันไร้อีไม่ติดไม่ซีเรียสอะไรครับ ดูเพื่อความบันเทิงดูฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆ ขอกราบขอบพระคุณพี่น้องที่เข้ามารับชม ด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้วงสาวน้อยเพชรบ้านแพง และอย่าลืมกดไลค์ให้พวกเราทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ